โอเค record ข้อ 10 เนาะเดี๋ยวไปเฉลยให้แล้วกัน ข้อ 10 จุดให้ tan x เท่ากับ 2 ส่วน2เนาะ3 tan x เท่ากับ 2 เราก็ย้ายตัวเลขไปก่อน ย้าย 3 ไปก่อน ก็เป็น tan x เท่ากับย้าย 3 มันคูณกับ tan อยู่ก็จะเป็นหาร ซึ่ง tan มันก็คือ ข้ามส่วนด้วยชิดใช่ไหมก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมออกมา มุม x ข้ามก็คือเลข 2 ก็คือข้ามตรงข้ามมุมใช่ไหมมันคือเลข 2 แล้วก็ชิดก็คือ 3 ก็อยู่ชิดกับมุม แล้วก็ถ้าเราพิทาโกรัส ก็อยู่ในรูท3กำลัง2บวกกับ2กำลัง2 3 3 9บวกกับ2ลง2ได้4บวกกันได้13ใช่ไหมก็เป็นรูท13ความยาวคือรูท13โจทย์บอกว่าจงหา cos x sec x แล้วก็ลบ cos x ใช่ไหม cos x cos x cos คืออะไร ชิดส่วนด้วยฉากใช่ไหมชิดคืออะไร ชิดคือ3 3ส่วนด้วยฉากก็คือรูท13ก็วงเล็บใหญ่ sec คือส่วนกลับของใคร ส่วนกลับของ cos ถ้า cos คือ3 รูท13นี่ก็เป็นรูท13ส่วนด้วย3แทนรูท13ส่วนด้วย3ลบกับ cos x ก็เป็นตัวเดิมใช่ไหมก็เป็นตัวเดิมก็คือตัวนี้3ส่วนด้วยรูท13ทั้งหมดหารด้วย sin x sin คือข้ามฉากใช่ไหมข้ามฉาก ข้ามก็คือ2ฉากก็คือรูท13โอเควงเล็บใหญ่สองตัวนี้ลบกันก่อนใช่ไหมวงเล็บจัดการสองตัวนี้แยกกับตัวลอกตัวนอก ก็เป็น cosec ก็คือส่วนกลับของ sin ใช่ไหมถ้า sin คือ2รูท13ก็เป็นรูท13ส่วนด้วย2ลบกับ sin x ก็คือตัวเดิม2ส่วนด้วยรูท13ทำไงต่อ ก็ด้านบนด้านล่างมีอะไรเหมือนกัน ด้านบนล่างมีรูทเหมือนกันสามารถตัดรูทได้นะ ตัดรูทได้ โอเค ถ้าเรากระจายนี่คือโจทย์ ถ้าเรากระจาย3เข้าไปในวงเล็บ กระจาย3เข้าไปให้ก้อนนี้ ก็ให้ก้อนนี้ กระจาย2เข้าไปให้ก้อนนี้ ก็ให้ก้อนนี้ จะเป็นไง ลองกระจายดูก็นะ ก็เป็น3รูท13ส่วนด้วย3ลบกับ3คูณ3หารด้วยรูท13ใช่ไหม แล้วก็หารด้วย2รูท13ส่วนด้วย2 2คูณ2ส่วนด้วยรูท13ก็ตัดต่อ3กับ3ตัดได้2กับ2ตัดได้ ใช่ไหม อันนี้คูณก็ได้9ใช่ไหม ด้านบน รูท13ลบกับ3คูณ3ได้9ส่วนด้วยรูท13หารด้วย อันนี้ก็เป็นรูท13ก็2ตัดแล้วใช่ไหมก็2คูณ2ได้4ส่วนด้วยรูท13ทำไงต่อ มีตัวร่วมไหม ไม่มีนะเราก็ต้องคูณไขว้ ถ้าเราคูณไขว้ได้อะไรเอ่ยถ้าเราคูณไขว้ นี่ไปคูณกับไอ้นี่ คูณไขว้ รูท3คูณรูท3ก็เป็น13ลบ9ส่วนด้วย รูท13เดี๋ยวไป นี่ตรงนี้แล้วกัน นี่ อันนี้คือด้านบนเนาะ ส่วนด้านล่าง3ไปคูณกับ13ก็เป็น รูท13รูท13ก็เป็น13เนาะ รูทจนรูทข้างในเหมือนกันก็ตอบเลขข้างในเนาะ ลบ4ส่วนด้วยรูท13บนกับล่างมีอะไรเหมือนกัน มีรูท13เหมือนกันก็ตัดได้อีก มันก็จะเหลือ13ลบ9หารด้วย13ลบ4คำตอบสุดท้ายคืออะไรเอ่ย คำตอบสุดท้าย ลบกันแล้วเหลือ4ใช่ไหมเนี่ย เหลือ4ลบ4เหลือ9ไหม9โอเคเศษส่วนต่ำตัดไม่ได้เนาะ แม่3แม่2ไม่ได้ก็ตอบแค่นี้ ตอบ4ส่วนด้วย9 4ส่วนด้วย9โอเค ถูกแล้ว โอเคค่อยๆไล่นะค่อยๆไล่ไป